มีการตรวจเยี่ยมตามแนวชายแดนแล้วนะครับ ไปติดตามการตรวจเยี่ยมครอบครัวของทหารกองประจำการกันบ้างครับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 นะครับ ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวทหารกองประจำการ เป็นการดูแลถึงบ้านอย่างอบอุ่นซาบซึ้งใจครับ ที่บ้านเลขที่ 27 หมู่ที่ 7 ตำบลนาอ้อ อำเภอเมืองเลย พลตรีประเสริฐสิงห์ขอนเขียว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 ได้มอบหมายให้กำลังพลกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 28 พร้อมเสนารักษ์ประจำหน่วย ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครอบครัวของพลทหาร วชิรวิทย์ หธรรมวงศ์ ทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 28
ซึ่งครอบครัวของพลทหารวชิรวิทย์หธรรมวงศ์ค่ะ เป็นครอบครัวที่ตาและยายสูงอายุนะคะ ดูแลหลานชายมาตั้งแต่เล็ก ความรักและความผูกพันที่ทั้งสองมีต่อหลานทำให้บรรยากาศการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้นะคะ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและซาบซึ้ง ทั้งนี้ค่ะได้สอบถามสุขภาพและความเป็นอยู่ พร้อมรับฟังปัญหาและข้อกังวลของครอบครัวอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ รวมทั้งนำเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือดูแลนะคะ ในช่วงอากาศหนาวค่ะ ทันทีที่ตาและยายได้รับสิ่งของและกำลังใจก็ได้กล่าวขอบคุณด้วยความตื้นตันใจ สร้างบรรยากาศอบอุ่นและประทับใจเป็นอย่างมากนะคะ สะท้อนความห่วงใยของมณฑลทหารบกที่ 28 ต่อครอบครัวของกำลังพลค่ะ